ครับ วันนี้อาหลาขนของมาบ้านครับ คนมาเยอะเลย เราไปขนกันเลย นี่ไหนครับ
<laughs> นี่ไงหลังรถเปิดได้หมดเลย ว้าวเดี๋ยวกล่องสีส้มๆมาวางไว้บนโต๊ะตรงนี้แหละลูก วางไว้บนโต๊ะนี้ก่อน เอ๊ะ เสียงใครตามหมากอ่ะ
ยาก
<laughs>
ยากอยู่ว่าง
ขนของพวกกล่องสีส้มวางบนโต๊ะกับข้าวก่อน อะไรเนาะ เงินสดหรือเปล่า <laughs> คุณ โอ้
นี่คือบ้านเลยไหมครับ
โอเค อ่ะ <laughs> อันนั้นห้องอาหลาเลยลูก
ครับ
แต่ว่าอันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ ของยิ้มอ่ะ
ของเยอะมากเลยครับ ไม่รู้ว่าอะไรมาฝากบ้านครับ หลายอย่าง
เนี่ย โมย ตุ๊กตารักของตุ๊กตาโปรดของอาหลาเนาะ
ครับ สี่ตัว
เพื่อนอะ <laughs> ยกมาหมดเลย เดี๋ยวอันนี้ไปแขวนห้องอาหลาเลยเด้อ เนี่ยลูกผู้ชายตัวจริง2อันไปเลย <laughs> สัตวรรษฝั่งนี้ก็มีนะ
ที่มันถึงเอา
อันนี้เอาขึ้นไปเลยลูก ไว้ห้องอาหลาเลย
ครับ
ครับผม
อันนี้แวงขบวนหรือครับ
ไปหมดเลยลูกไปหมดเลย
ครับ
ในห้องอาลาเลย
ผลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามาดู ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เจ๊ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ